新年快乐นะคะทุกคนแล้วก็ซินเจียงหรูอี้ซินเหนียนฟาฉาย วันนี้นะคะจะมาพูดถึงชุดกี่เพ้านะคะ ที่วันนี้ทุกๆคนก็คงจะแบบว่าได้เอาออกไปใส่กันแล้ว หรือบางคนนะคะ ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใส่ เพราะว่าเพราะอะไรนะคะ ผ้าที่ส่วนใหญ่นะคะ เอามาทำกี่เพ้ากันเนี่ย มักจะเป็นผ้าแพมคิดว่ามันน่าจะไปทางเรียกว่าแจ็คกาดคือชื่อผ้าจริงๆมันมีเยอะมาก แต่ว่าดูง่ายๆนะคะ คือผ้าส่วนใหญ่จะมีความตึงมือ คือมันจะไม่ค่อยแบบยืดหยุ่นอะไรนะคะ มันจะตึงอย่างนี้เลย คือแบบ อย่างนี้เลยอะแล้วก็สิ่งที่มันจะถ้าเกิดว่ามันฟิตเกินไปนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือผ้าจะปริ หรือไม่ก็คือตะเข็บมันก็จะปรินะคะ มันก็จะตึงของมันไปเอง เนื่องจากผ้าชนิดนี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะแบบ ค่อนข้างแข็งคงรูปแล้วก็ไม่ยืดหยุ่นอะไรเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราเลือกซื้อมาส่วนใหญ่นะคะ สามารถถามร้านค้าได้เลย ว่าตอนที่เขาอ่ะแจ้งไซส์มาเป็นแจ้งไซส์พอดีหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่าแจ้งไซส์มานะคะ เป็น สามสิบสอง ยี่สิบหก สามสิบหก นะคะ ลองถามว่า สามสิบหก ของเขาอ่ะคือวัดพอดีเป๊ะเลยหรือเปล่าจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้ นั่นหมายถึงว่าเวลานั่งอาจจะนั่งไม่ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเกิดอาการปริ แล้วก็จากการที่ทำงานกับผู้หญิงมานานนะคะ จะรู้ว่าผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ ถ้าเกิดสมมติว่าเอวคอด เอวสักแบบอกอาจจะ สามสิบสอง เอว ยี่สิบเจ็ด สะโพก สามสิบเจ็ด อย่างเงี้ย อันนี้คือจะเป็นไซส์ที่เจอเยอะที่สุดนะคะ ก็คือกลายเป็นว่าเราอาจจะต้องขยับมาซื้อไซส์ M แล้วก็เก็บเข้าเอานะคะ ใครที่หลวมตัวซื้อชุดมาแล้วเราใส่ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะคะ วิธีแรกก็คือเราก็ลดน้ำหนักนะคะ ออกกำลังกายให้ใส่ได้นะคะ แต่ถ้าวิธีนั้นมันยากเกินไป ก็มาปรึกษาที่ร้านได้นะคะสำหรับใครที่ซื้อมาไซส์ใหญ่เกินก็เอามาเก็บเข้านะคะ ส่วนใครที่ซื้อมาแล้วไซส์เล็กเกินผ้าไม่พอนะคะ มีวิธีจัดการให้ยังดูสวยยังหรูดูแพงอยู่นะคะ ก็ลองมาปรึกษากันได้ แล้วก็มีบางส่วนให้เช่าที่ร้านแล้วก็สามารถตัดได้ด้วยนะจ๊ะ ของที่ร้านจะมีสำหรับให้เช่าเหมือนกัน อย่างตัวนี้จะค่อนข้างพิเศษนะคะ ตรงที่ผ้าตัวนี้แต่ว่าผ้ามันหาไม่ได้เนอะ อย่างตัวนี้คือผ้ามันจะค่อนข้างยืดหยุ่น ใส่สบาย คือเข้ารูปแล้วก็ยืดหยุ่น อันนี้คือเป็นผ้าชนิดพิเศษก็คือมีให้เช่าที่ร้านเหมือนกัน แล้วก็จะมีอย่างตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเซตที่แบบว่ามีหลาย ๆ ตัวสำหรับเพื่อนเจ้าสาวนะคะ ที่ไปงานเอ่อไปงานยกน้ำชาตอนเช้านะ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็น อันนี้คือทำออกมาสนองนี้นะคะ เนื่องจากว่ารู้สึกได้ว่าผ้าพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะค่อนข้างแบบตึง แล้วก็ทำให้ไม่เข้าสัดส่วนไม่เข้ารูปร่าง เพราะฉะนั้นเวลาใส่นะคะ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างเข้ารูป เข้ารูปเก็บทรงช้อนก้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ผ่าสูงขึ้นได้อีกนะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลย อันนี้จะเป็นผ้ากำมะหยี่เนื้อค่อนข้างหนา อืม แล้วก็มีเล่นรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็มีให้เช่ามีให้ขายอีกเหมือนกัน วันนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปแวะร้านนะคะ ชื่อว่า Begin Again อยู่ตรงกรุงเทพกรีฑา ร้านนี้เขาบอกว่าจัดหนักจัดเต็มทุกเทศกาล ไม่ว่าจะเทศกาลไหนนะคะ ก็คือทางร้านตอนนี้ก็คือจัดเป็นธีม <laughs> ตอนนี้ทางร้านก็คือจัดเป็นธีมตรุษจีนนะคะ เดี๋ยวเอาภาพมาฝากว่าเป็นยังไงนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย